วันนี้จะมารีวิวกล้องติดรถยนต์ที่ผลิตโดยยี่ห้อที่เก่งเรื่องกล้องวงจรปิดอันดับต้นๆของวงการ เดี๋ยวมาดูกันว่าเก่งเรื่องถ่ายทั้งวี่ทั้งวันทั้งวันทั้งคืนถ่ายไม่หยุดไม่หย่อน พอเขามาทำกล้องติดรถยนต์จะมีฟีเจอร์อะไรให้เราลองเล่นกันบ้าง เฮ้ย ซึ่งวันนี้เราอยู่กับกล้องติดรถยนต์ยี่ห้อ Hikvision Dash Cam D1 ราคาขาย 1,499 บาท ดึงพลาสติกออกมาแล้วเราจะพบเป็นพวกเอกสารต่างๆ เป็นเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ การใช้งานอย่างไรต่อแอปอย่างไร มีระบุเอาไว้ในเล่มนี้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมต้องดูดีๆว่ามันไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ เพราะว่าเขาจะมีเป็นแผ่นฟิล์มสุญญากาศครับ เอามาให้คุณอีก 2 ชิ้นด้วยกัน ควรเอาไปใช้ควรเอาไปติดร่วมกันนะครับ เพราะว่าปกติตัวกล้องเวลาแกะกาว 3M แล้วติดตรงๆไปกับฟิล์มรถยนต์เนี่ย เวลาเราจะเปลี่ยนรุ่นหรือเปลี่ยนตำแหน่ง มันจะมีคราบกาวติดเอาไว้อยู่ถ้าเกิดว่าเอาฟิล์มสุญญากาศเนี่ยไปคั่นเอาไว้ ฟิล์มจริงๆของรถของคุณก็จะไม่เสียหาย เมื่อแกะกล่องออกมาคุณจะเห็นว่าเฮ้ยตัวกล้องอันนี้เนี่ยมันมาเป็นเซตครับ นั่นก็คือเซตสายไฟที่ต่อตรงเข้ากับตัวแปลงไฟที่เป็นจุดบุหรี่ 12 โวลต์ ความยาวสายเนี่ยก็มาตรฐานทั่วไปสำหรับการติดตั้งเข้ากับรถเก๋งรถกระบะรถตู้สามารถใช้งานได้ครับ รูปแบบหัวพอร์ตเนี่ยจะเป็น USB คางหมูครับ แต่มันจะ perfect มากกว่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นพอร์ตรูปแบบ USB Type C ด้วยความที่ว่ารถยนต์สมัยใหม่ทุกวันนี้เนี่ยเขาจะมีพอร์ตจ่ายไฟที่เป็น USB Type A ให้บริเวณด้านหลังของกระจกมองหลังอยู่แล้ว ก็เพียงแค่หาสาย USB Type C ที่สั้นหน่อย เอามาเสียบบริเวณที่พอร์ตของรถเขามีให้ สายก็จะไม่ระยงระยาง ติดตั้งง่ายกว่าเดิมครับคราวนี้เรามาดูกันที่หัวแจ็คไอตัวจุดบุหรี่นะ อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้พอร์ต USB Type A เพิ่มเติมมาให้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเสียบไปกับรถที่มีหัวจุดบุหรี่เพียงแค่หัวเดียว คุณก็จะไม่สามารถจะแปลงสายเพื่อไปชาร์จโทรศัพท์หรือชาร์จอุปกรณ์ได้เลย ยกเว้นคุณไปซื้อ hub ตัว 12 โวลต์ตัวจุดบุหรี่เพิ่มเติมกันมาเองนะครับ ซึ่งในขณะที่คุณเสียบสายเจ้าตัวแปลงอันนี้เนี่ยจะมีไฟสถานะเป็นสีเขียวติดขึ้นณขณะที่ตัวกล้องทำงาน เอาเป็นว่าเรามาดูเรื่องรูปทรงดีไซน์กันก่อนเลยดีกว่า เขาจะให้เป็นฐานกาว 3M แท้มาให้ตั้งแต่โรงงานนะครับ รูปแบบการปรับองศาเนี่ยก็คือหมุนที่ตัวด้านสีดำอันนี้ เราสามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้อย่างไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย โอ้โหอันนี้หมุนกลับมาถ่ายคนขับ หรือว่าคนที่อยู่ในห้องโดยสารยังได้เลยครับ โอ้โหถือเป็นมิติที่แปลกใหม่ ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆ แล้วด้านล่างตรงนี้นะที่เป็นจุดเล็กๆเนี่ยมันคือไมโครโฟนนะขณะที่เครื่องทำงานเนี่ยก็จะมีเป็นสีแดงๆกระพริบบอกเราว่าตัวกล้องกำลังถ่ายอยู่นั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันที่ขวามือของตัวกล้องนะครับ จริงๆแล้วอันนี้ผมใส่ micro SD card เอาไว้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อจากหน้าของ Shopee หรือว่า Lazada ที่เป็น Official Store ของเขาเนี่ยคุณสามารถเลือกความจุได้ด้วยตัวเอง แต่เขาก็จะบวกราคาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีอยู่แล้วก็สามารถเอามาใส่ได้เลย ด้านซ้ายมือของตัวกล้องนะครับจะมีเพียงแค่ปุ่มเดียว การที่เขาทำกล้องมาปุ่มเดียวเนี่ยมันก็มีทั้งประโยชน์และก็มีทั้งความยากง่ายในการใช้งานครับ กดค้างเอาไว้เป็นการเปิดปิดกล้อง กดครั้งเดียวเป็นการเปิดปิด Wi-Fi หรือว่ากดครั้งเดียวเป็นการล็อกไฟล์อะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถกดได้จากปุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เขาไม่มีหน้าจอมาให้ เพราะฉะนั้นคำสั่งที่เราสั่งได้แบบไวๆ จะจบที่ปุ่มตรงนี้เลยนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ด้านหน้ากันบ้างดีกว่า รูอันนี้เป็นรูลำโพงนะครับ เราสามารถไปปรับความดังได้จากในตัวแอปพลิเคชันนั่นเองนะ ตัวกล้องก็เล็กนิดเดียวหลายๆ คนกลัวว่าภาพจะไม่ชัด เพราะว่าก็มันราคาไม่แพงถูกไหม แต่ตัวนี้ในความน่าสนใจก็คือความคมชัดคือ Full HD เลยครับ ความละเอียด 1920 คูณ 1080 พิกเซล แล้วก็ในด้านของ frame rate เนี่ยเราทำได้สูงสุดคือ 30 เฟรมครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ความคมชัดที่มากกว่านี้เนี่ย ความละเอียด QHD หรือว่า 1440p คุณจะต้องเพิ่มเงินอีกแค่100 บาทเท่านั้น แต่ในด้านของ frame rate เนี่ยก็คือ 30 เฟรมเท่าเดิมนะครับ มุมมององศากว้างสุดเนี่ยณขณะไปติดตั้งจะอยู่ที่ 102 องศาก็นับว่ากว้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแสงไหนก็ตาม จะขับอยู่ที่ถนนเลนส์ไหนก็ตาม จะซ้ายจะกลางจะขวา คุณเห็นรายละเอียดครบทุกช่องการจราจรนั่นเองครับ
อาจารย์ตัวเอง อาจารย์ตัวเอง
แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่รุ่นนี้เขาไม่ได้ให้มานั่นก็คือเขาไม่ได้มี GPS ในตัวกล้องของเขาเองนะครับทำให้ณขณะที่เราขับขี่แล้วกล้องมันทำงานไปด้วยเนี่ยไฟล์วิดีโอนั้นๆจะไม่ได้บันทึกตำแหน่งเราลงไปครับพอไม่มี GPS ในตัวก็จะไม่มีความเร็วณเวลานั้นเนี่ยเขียนเอาไว้ในตัวไฟล์วิดีโอด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาไฟล์ที่ถูกบันทึกไปเปิดในคอมพิวเตอร์ เราก็จะรู้แค่ภาพที่กำลังถ่ายอยู่ว่าเราขับไปไหนกับ 2 คือตอนนั้นกี่โมงกี่ยามเวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ เรารู้แค่นี้ครับ คราวนี้มาพูดถึงวิธีในการใช้งานแค่กดปุ่มเนี่ยไฟล์ก็จะถูกแยกเก็บเอาไว้ไม่ถูกเขียนทับความยาว 3 นาทีเต็มครับ ปกติแล้วเนี่ยการล็อกไฟล์ของกล้องติดรถยนต์รุ่นอื่นๆเนี่ยเขาจะทำได้สูงสุดเพียงแค่ 30 วิ 45 วิเขาทำได้แค่นี้เพราะว่าโรงงานทำมาให้แค่นี้ ถือว่าแบบนี้น่าจะ work กว่าปะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของไฟล์กันดีกว่าครับ เวลาที่เราจะ Copy ไฟล์เหล่านั้นลงไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยนามสกุลของวิดีโอจะเป็น .ts ครับซึ่งเป็นวิธีการเก็บไฟล์ที่คล้ายกับกล้องวงจรปิดตามบ้านตามออฟฟิศตามสถานที่ต่างๆ มันเคยเป็นนามสกุลที่เก็บไฟล์หนังใน DVD ที่เราดูเมื่อก่อนนี้ให้ความคมชัดที่มากกว่าแต่ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป เราอยากรู้ว่า micro SD card ที่เป็นความจุสัก 32 กิกเนี่ยจะสามารถถ่ายวิดีโอตอนเราขับขี่บนท้องถนนได้นานกี่ชั่วโมง ในความยาว 3 นาทีที่ผมตั้งค่าไว้ ขนาดไฟล์แต่ละคลิปจะอยู่ที่ 280 เมกครับ bitrate ที่เขาเลือกใช้เนี่ยหากเป็นภาพตอนกลางวัน จะอยู่ที่ประมาณสัก 13 เมกต่อคลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนเมื่อไหร่หรือตอนแสงน้อยเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะมีการลด bitrate ลงมาอยู่ประมาณสัก 7-8 เมกนะครับ ซึ่งนับได้ว่าเป็นวิธีที่ชาญฉลาดดี เพราะว่า micro SD card ที่เราใส่ไปเนี่ยมันก็จะสามารถเก็บไฟล์ได้มากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าอะไรครับ ตอนกลางวันเนี่ยรายละเอียดมันเยอะกว่า bitrate มันก็เลยสูง พอเป็นตอนกลางคืนเนี่ยรายละเอียดมันน้อยลงเพราะว่ากล้องมันมองไม่เห็นบางส่วนที่เป็นเงาที่มืดมากๆ มันก็เลยลดความละเอียดลงมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นกล้องรุ่นอื่นๆ รุ่นทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน เขาก็จะเก็บค่า bitrate ที่เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเราสรุปง่ายๆครับ ใส่ micro SD card ความจุ 32 กิกเข้าไป จะสามารถบันทึกภาพบนท้องถนนได้นานประมาณสัก 5-7 ชั่วโมงกว่าๆทำไมต้องประมาณ เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกบางคนขับตอนกลางคืนมากกว่ากลางวัน บางคนขับกลางวันตลอดเวลา บางคนขับรถแค่ 2 ชั่วโมง แล้วก็กลับบ้านนอน เห็นไหมแต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก็บภาพตลอดทั้งทริปการท่องเที่ยวของเรา ไม่ให้โดนเขียนไฟล์ทับเลยเนี่ย แนะนำครับให้ใช้ความจุ micro SD card สูงสุดได้ 128 กิก เอาล่ะเรามาดูอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ นั่นก็คือเขามีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเอง ชื่อว่าแอป Hik Dash Cam ครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งในฝั่งของ Android แล้วก็ iOS ครับ เมื่อเราเข้าแอปนี้มาปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราเชื่อมต่อกับตัวกล้องผ่านระบบ Wi-Fi ครับ ซึ่งเป็นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังดูภาพสดๆจากตัวกล้องของเขานะ มันอาจจะมีdelay นิดๆหน่อยๆ ก็เป็นเรื่องปกติของกล้องติดรถยนต์แหละ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การตั้งค่าตัวกล้องกันก่อนเลยดีกว่าครับ ณ ขณะที่เราเข้ามาที่หน้านี้เนี่ยตัวกล้องจะหยุดบันทึกนะ เพราะฉะนั้นณขณะที่เราไปใช้งานบนรถจริงๆ อย่าไปเข้าหน้านี้ค้างเอาไว้ เพราะตัวกล้องมันไม่บันทึกอะไรให้คุณทั้งนั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ความละเอียดก่อนดีกว่า เราสามารถปรับสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 เฟรมเท่านั้นเลยนะครับ หรือจะลดความละเอียดลงมาเป็น 720p 30 เฟรมก็ได้ แต่ข้อดีคือมันถ่ายได้นานขึ้น อันนี้คุณก็ต้องไปเลือกกันเอาเองนะครับ อันถัดมานะครับก็คือตัวกล้องเนี่ยจะบันทึกเสียงตลอดเวลาหรือเปล่า คุณก็สามารถเปิดปิดได้ ค่าโรงงานเปิดไว้อยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูในเรื่องของความยาวในแต่ละคลิปของคุณ คุณอยากได้กี่นาทีล่ะ คุณตั้งได้ เริ่มตั้งแต่ 1 นาที 2 นาที 3 นาที แล้วจบแค่นี้เลยครับ ซึ่งความยาวตรงนี้จะไปสัมพันธ์กับตอนที่เราล็อกไฟล์ มาต่อกันที่เรื่องของการกลับภาพครับ เราสามารถกลับภาพจากซ้ายไปขวาหรือกลับจากล่างขึ้นบนทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณหันกล้องเนี่ยเข้ามาถ่ายบริเวณในห้องโดยสาร คุณก็จำเป็นจะต้องมากดกลับกล้องให้เป็นด้านบนลงล่างอะไรประมาณนี้นะครับ อันถัดมานะครับในเรื่องของลายน้ำในวิดีโอของเราเนี่ยจะให้มีโลโก้ด้วยไหม หรือจะใส่แค่วันที่ก็พอ หรือไม่ให้มีทั้งโลโก้ ไม่ให้มีวันที่ก็มาตั้งเป็น off ได้ในที่นี้ผมเปิดทั้งหมดนะครับตามตัวอย่างที่เราขึ้นให้ดูเลย อันถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยณขณะขับขี่และตัวนี้เนี่ยเขามี G sensor ในตัวเอง เวลาที่เราขับรถแล้วตกหลุมที่มีการกระแทกแรงหน่อยหรือคุณขับรถไปชนอะไรก็ตามเนี่ยตัวกล้องจะจับค่าตรงนั้นได้ว่าเฮ้ยมีการชนหรือว่าการกระแทกเกิดขึ้น แล้วตัวกล้องจะล็อกไฟล์ให้อัตโนมัติ ในที่นี้เลือกได้ว่าชนแรงแค่ไหนตัวกล้องถึงจะล็อกไฟล์ให้คุณ ค่าโรงงานตั้งมาแบบ medium เอาไว้นะครับ หรือใครอยากจะให้แบบแค่กระแทกนิดเดียวก็ล็อกแล้วก็มาปรับเป็นค่า high ปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นว่ากล้องติดรถยนต์มันสามารถสั่งว่า take a picture take a photo turn off turn on หรือว่าจะ lock the video อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็มีหลายคำสั่ง หรือถ้าเกิดว่ากล้องแบบว่าดีหน่อยเนี่ยก็สั่งเป็นภาษาไทยก็ได้ เช่น ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ล็อกไฟล์วิดีโออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วไปนะครับ จริงๆแล้ว Hikvision เขามีฟีเจอร์นี้ด้วย แต่ไม่ได้มีในรุ่นนี้ครับ เข้าไปใส่ไว้ในตัว Pro อย่าง Hikvision D1 Pro ตัวนั้นน่ะรองรับใช้คำสั่งเสียงได้ ตัวนี้ทำไม่ได้ผมก็เลยไม่มีตัวอย่างการทำงานให้คุณดูครับ เอาล่ะ เรากลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันกันอีกครั้งนะครับ เราจะพามาดูกันที่คำสั่ง playback โดยที่นี้เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 แท็บครับ คือภาพนิ่ง วิดีโอ แล้วก็เป็นไฟล์ที่ถูกล็อกเอาไว้นะครับ ไฟล์นี้บันทึกตอนกี่โมงของเวลาวันที่เท่าไหร่ เขียนเอาไว้อยู่ที่ด้านบนนะครับ สมมุติว่าผมอยากแค่ดูเฉยๆอะผมกด play ปุ๊บ ภาพมาทันทีเห็นไหม แล้วถ้าผมอยากรอล่ะ เห็นไหมครับ รอแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นต้องโหลดนานนะครับ คราวนี้เราลองกดดาวน์โหลดดีกว่า ทุกไฟล์ขนาดเท่ากันอยู่แล้วก็คือ 280 เมก ดูซิว่าโหลดใช้เวลากี่วินาที อ่ะ ขึ้นเป็น CG นับเวลาให้หน่อยแล้วกัน ปุ๊กปัก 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 ปุ๊ก จากการที่เราได้จับเวลานะครับ ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอความยาว 3 นาทีจำนวน 1 คลิปใช้เวลา 26 วินาที โดยที่ไม่ต้องพกคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กไปด้วยนะ ใช้มือถือของเราเนี่ยจบเลย อยากจะให้เริ่มคลิปตรงไหน อยากให้จบคลิปตรงไหน สามารถทำได้คล้ายๆกับการตัดคลิปสั้นๆ อย่าง IG Story หรือ Facebook Story แบบนั้นเลยครับ โดยที่เราเลือกความยาวคลิปได้ด้วยนะ ว่าจะเอา 15 วิขนาดไฟล์ 22 เมก หรือว่า 30 วิขนาดไฟล์ 44 เมก หรือว่าสุดท้ายความยาวคลิป 1 นาที ขนาดไฟล์อยู่ที่ประมาณสัก 87 เมกนะครับ ปกติเนี่ยเวลาคนไปดูคลิปในเพจที่เขาแชร์คนขับรถไม่ดีอ่ะ กูจะเห็นว่ามันเอาคลิปมาตั้งแต่หน้าบ้านมันเลยครับ และคนดูก็จะต้องทนดูว่ามึงจะปาดหน้ากันตอนไหนวะ บางคนก็คอมเมนต์เลยว่ามึงไม่เอาตั้งแต่มึงเกิดมาเลยล่ะ นั่นแหละครับ คือฟีเจอร์ที่เขามีมาแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ กล้องตัวนี้เนี่ยผมติดตั้งอยู่ในรถยนต์ที่ติดฟิล์มเซรามิกบานหน้า ความเข้มของฟิล์มดำเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 80% ซึ่งแน่นอนว่ารถใครหลายๆคนเนี่ยก็ไปนิยมติดฟิล์มดำที่มืดประมาณสัก 70-80% อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าติดกล้องตัวนี้แล้ว ภาพที่ได้มันสว่างดีไหม ตอนกลางคืนมองเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยเราก็เอาตัวอย่างตัวนี้มาโชว์คุณอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดฟิล์มที่ใสมากกว่านี้ภาพก็จะสว่างมากกว่านี้นั่นเอง เอาเรามาสรุปราคากันอีกครั้งหนึ่งครับ หากคุณเลือกเป็นรุ่นเดียวกับที่อยู่ในคลิปเนี่ยมีชื่อว่า Hikvision Dash Cam D1 ราคา 1,499 บาท ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ความคมชัดที่มากกว่านี้ คุณก็เลือก Hikvision D1 Pro ครับ ราคาเพิ่มอีกแค่100 บาท แนะนำให้เพิ่มตังค์ดีกว่าครับ และถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี Micro SD card ก็ซื้อเพิ่มได้จากร้านของเขาอีกด้วย ในด้านของช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ มีทั้งใน Shopee Lazada หรือมีช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมอีก ผมจะเขียนเอาไว้ในใต้คลิปนี้แล้วก็ในช่องคอมเมนต์นั่นเองนะครับ หากว่าคำถามส่วนใดนะครับที่คุณกำลังสงสัยอยู่แล้วผมไม่ได้พูดไปในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นคุณสามารถถามเพิ่มเติมได้ในช่องคอมเมนต์เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบอีกด้วย เอาเป็นว่าเราทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีกล้องติดรถยนต์ที่ราคาไม่แพง ดีไซน์ดูแปลกใหม่ แล้วก็น่าสนใจแบบนี้อีก ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ